ก่อนนะ ใส่ลาบป๋า อันนี้หอม หอมแดง เจียวหอม เจียวหอม
หอมแดง หอมเจียวแม่เขาอีก
อันนี้หอมหยัง หอมแดงก็ลูก หอมเตี้ย หอมแดงเนี่ย ตี้แม่ทอดเนี่ยลูก หอมๆ เนี่ย หอมบัว หอมแดง ว่าหอมหยัง หอมจีน หอมนั่นแหละ อันแม่หันเอาเสิร์ชตัดอันนั้นเนาะ ตัดหญ้าต้นตี้ไฮ่นั่น ถ้าจะหว่าน ถ้าจะหว่านผักป้อมหว่านหยังบ่ฮู้เนาะ ไฮ่ปุ้นน่ะ เอาหญ้านี่สักหีมดีนี่ดีก้า หีมของเฮานี่ ใค่หว่านผักกาดผักป้อมอีกอะ แก่นผักป้อมมันได้ดี ซื้อแป๋งอยู่นะ แก่นผักป้อมอะ นั่นหยังอะลูกแม่ เขียวๆ ผัดกะหล่ำ คั่วกะหล่ำ กะหล่ำม่วง <laughs> นั่นไก่แม่มตี้เปิดผ่อเหรอ ว่าเป๋นหยัง เจ้า